วรรณกรรมอมตะของศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จินตนิยายภารตะ ศิวาราตรี โดยพนมเทียน บทที่หนึ่งร้อยห้า คำมั่นสัญญา กสนะนั้น ก็มาถึงรอบวาระแห่งชุนหปักเต็มสภาพได้กำหนดเดือนเต็มดวงตามกาลเวลาอันเคยเป็นมา กองทัพกบิลพัสแห่งทุสยันได้เคลื่อนเข้ามาอยู่ในปริมณฑลของอาณาจักรผาสิงห์คำรนแล้ว เหลือระยะทางอีกโดยประมาณห้าโยชน์จะเหยียบลงสู่ทุ่งพยัคฆ์คินสา อันเป็นสถานชุมนุมรอคอยของสหราชอาณาจักรโดยมีภูผาสิงห์คำรนเป็นกำแพงสกัดกั้นอยู่ระหว่างกลาง พิษณุมหาราชและสหราชอาณาจักรยังมิทันจะแจ้งรหัส พวกโจรเดรัจฉีอันมีที่มั่นสูงกว่าก็ล่วงรู้ถึงการมาของกองทัพกบิลพัสก่อนแล้ว คะเนว่าหากรีบรุดมาโดยมิหยุดยั้งเพียงระยะเวลาเพ็ญโสมส่องฟ้าก็จะมาบรรจบกับกองทัพหลวงได้ รังสีมันบ่ายคล้อยไปทางภาคอัสดงต่ำลงไปเท่าใด กองทัพกบิลพัสก็เคลื่อนใกล้ถิ่นเดียรถีเข้ามาเท่านั้น เหล่าโจรแอบแฝงซุ่มกายอยู่ในที่ซ่อนอันมิดชิดเฝ้าจับมองดูแสนยานุภาพของทุสยันที่คืบหน้าใกล้เข้ามาเป็นลำดับด้วยอาการอันสงบ กำลังส่วนน้อยแต่มีความหมายอันสำคัญยิ่งเหล่านี้เอง เป็นผลให้พิษณุมหาราชต้องชะงักงันไป มิอาจจะเคลื่อนไหวอย่างใดได้ยามเมื่อยังมามิถึง ทุสยันนั้นเร่งพลมาโดยไม่ยอมหยุดยั้งตลอดระยะทางสังเกตเห็นไพร่พลมีความอิดโรยเมื่อยล้าเป็นยิ่งนัก พอพินิจเห็นทิวอันเขียวครึ้มของภูผาสิงห์คำรนสกัดกั้นทะมึนอยู่เบื้องหน้าก็แจ้งว่าจุดหมายปลายทางอยู่ไม่ห่างไกลออกไปนักแล้ว ลำดับนั้นเป็นเวลาที่สุริยาคล้อยลงไปจรดขอบฟ้าฟากตะวันตก ที่วาการกำลังจะสิ้นไปจึงมีองค์การให้กองทัพหยุดพักการเดินทางลงและจัดม้าเร็วหมู่หนึ่งนำข่าวล่วงหน้าไปยังพิษณุมหาราชเพื่อกราบทูลให้ทรงทราบในการมาถึง แต่ยังมิอาจจะรีบรถไปให้บรรจบได้ขอผัดผ่อนเป็นอรุณรุ่งพร้อมทั้งแจ้งสาเหตุในการเดินทัพล่าช้าไปให้มหาราชทรงทราบโดยสังเขปด้วย โดยภูมิประเทศอันเป็นที่สูงกั้นทิวอยู่ระหว่างกลางโจรเดียรถีจึงมองเห็นกองทัพทั้งสองฝ่ายหยุดพลอยู่กันคนละฟากภูเขาอย่างถนัด เจ้าหญิงยามารตีทรงยืนอยู่ในระหว่างเวชยันต์และทัศยุทอดพระเนตรไปยังกองทัพทุศยันฝั่งตรงข้ามกับกองทัพหลวงแห่งพระราชบิดา ในพระทัยของนางตื่นเต้นอยู่ในลักษณะเดียวกันกับทัศยุ คือมีความปิติโสมนัส ใคร่ที่จะไปเฝ้าจอมทัพแห่งกบิลพัส ส่วนเวชยันนั้นมีความรู้สึกไปอีกลักษณะหนึ่ง เนตรที่จ้องจับลงไปอย่างมิกระพริบนั้นแข็งกร้าวไม่ได้ปริโอษฐ์เช่นไรออกมา ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่เพ่งจับมองขบวนทัพซึ่งเห็นเป็นทิวแต่ไกลมาจนกระทั่งสังเกตเห็นธงทิวราชวัตรได้ถนัด สัญญาณวิปริตโดยวาระแห่งเดือนเพ็ญยิ่งคืบคลานเข้ามาใกล้ ความหงุดหงิดเกรี้ยวกราดยิ่งทวีมากขึ้นนายโจรทอดพระเนตรกองทัพกบิลพัสทั้งสิ้นในลักษณะของสิงหราชที่เพ่งศัตรูพร้อมอยู่ทุกลมหายใจที่จะเพ่นออกไปเพื่อเผชิญและทำลายเสีย หรือเพื่อให้ตนเองถูกทำลาย ทัศยุและยามารตีเท่านั้นที่สนทนาโต้ตอบกันอยู่เบาๆนางได้ตรัสเป็นเชิงสรรเสริญทุศยันและบรรยายถึงความเคารพเลื่อมใสซึ่งนางได้มีต่อจอมทัพกบิลพัสให้ทัศยุสดับเรียกทุศยันว่าเป็นมหาบุรุษสำหรับนางเสมือนจะเป็นการสัพยอกยั่วเวชยันอยู่ในทีและได้ดำรัสเหมือนจะรำพึงว่าปรารถนาที่จะได้เห็นหน่อมิลักขะทั้งสามหันหน้ามาสมานฉันท์กลมเกลียวต่อกันและยืนแวดล้อมรอบกายนางอยู่เช่นเวชยันและทัศยุได้เคียงนางอยู่ขณะนี้ อันจะทำให้นางมีความสุขขึ้นอย่างประหลาดเท่าที่ได้มองเห็นเงาสะท้อนของบุรุษที่นางรักถึงสามเงาพร้อมกัน ยิ่งกว่านั้นนางยังได้สาธยายประกอบอารมณ์ขันแก่ทัศยุถึงสภาพการพบปะในระหว่างทุศยันเวชยันและทัศยุสำหรับนางในอดีตซึ่งก่อความยุ่งยากโอลเวงและสับสนไปหมดด้วยประจักษ์มาก่อนว่ามีบุคคลซึ่งวงพักและสวดทรงละไม้เหมือนกันราวกับจะหล่อออกมาจากเบ้าพิมพ์เดียวกันถึงสามคนในพื้นพิภพนี้ แต่ละคนก็มีคุณลักษณะและฐานะแตกต่างกันไปคนละสภาพน่าพิศวงนัก หนึ่ง ราชาแห่งบัลลังก์อารยันสองคือราชาแห่งโจรและสามคือราชาแห่งวณิพก ฮ่าพี่ว่ายอดบุรุษทั้งสามเหล่านี้มารวมกันเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วไซอันใดจะปรากฏขึ้น ยามารตีได้เอ่ยขึ้นเบาๆด้วยรอยแย้มสวนอันสนุกพระทัยเวชยันต์ผู้สงบนิ่งมาเป็นเวลานานได้สวนตอบมาด้วยกระแสเสียงอันห้วนกระชากว่า อยากรู้หรือว่าอะไรจะเกิดขึ้นความพินาศชิบหายของอารยันทั้งเผ่านั่นแหละแต่จงวางใจเสียเถอะสิ่งนั้นหาปรากฏขึ้นไม่ดอก เพียงเท่านั้นก็ผละจากตำแหน่งซึ่งยืนอยู่ไปในทันทีทิ้งให้เจ้าหญิงยามารตีและทัศยุประทับทอดเนตรดูกองทัพกบิลพัสขณะที่กำลังหยุดพักพลเบื้องล่างตามลำพัง เมื่อเวชยันต์จากไปแล้วนางหันมาทอดเนตรดูทัศยุพร้อมกับเปล่งเสียงสวนออกมากังวานหวานด้วยอารมณ์รื่นเริงเช่นเดิม ทัตยุน้องรัก นางได้เอ่ยเรียกทัศยุอย่างสนิทพระทัยโดยมัทุรสวาทีนั้นเป็นลำดับแรก เชษฐากลางของเธอยังมีม่านแห่งโมหะเข้ามาเป็นอุปสรรคสกัดกั้นเขาไว้ในลักษณะการเยี่ยงนี้แล มงกุฎชัยแห่งความเป็นมหาบุรุษจึงมิอาจจะมาถึงเขาได้ทั้งๆที่มองเห็นอยู่แล้วว่าน่าจะได้แตกต่างกับทุติยันเชษฐาใหญ่ของเธอซึ่งมีอยู่พร้อมสับทุกด้าน ทัศยุเต็มไปด้วยความกระสับกระส่ายทอดเนตรตามเวชยันไปจนลับและทูลขึ้นว่า ใต้ฝ่าพระบาทต้องอภัยให้แก่เจ้าพี่เวชยันเธอเป็นผู้ควรได้รับความเวทนาเพราะบุพกรรมที่ตามติดเป็นเงาอยู่ตลอดชีวิตซึ่งใต้ฝ่าพระบาทก็ย่อมจะทรงทราบดีอยู่แล้ว ยามารตีแย้มโอดด้วยความเศร้าพระทัยก้มเสียน้อยๆขณะที่ตอบแผ่วเบาว่า พี่อภัยและเวทนาเขาอยู่เสมอทัตยุพระราชบิดาของพี่เองเป็นผู้สร้างเคราะห์กรรมนั้นไว้ให้แก่เขาแต่เธอจะให้คำตอบแก่พี่ได้ไหมว่าพี่น้องเขาจะฆ่ากันหรือไม่ในเมื่อต่างฝ่ายต่างยืนกันอยู่คนละฟาก ทัศยุอึ้งไปมิอาจจะทูลตอบเช่นไรได้เจ้าหญิงถอนพระทัยเบาๆรับสั่งต่อมาอีก พี่แน่ใจก็แต่เพียงฝ่ายทุตยันเท่านั้นทุตยันจะไม่เป็นอันตรายต่อน้องทั้งสองของเขาเลย ส่วนข้าพระบาทก็มั่นใจว่าถึงแม้จะเต็มไปด้วยความเครียดแค้นสาหัสเพียงไรเจ้าพี่เวชยันก็คงจะมิอาจผลาญเจ้าพี่ทุศยันได้ สายโลหิตที่สืบตามกันออกมาย่อมจะเปรียบเสมือนโล่อันแข็งแรงของเทพเจ้าที่ประทานลงมากั้นกลางข้าพระบาทเชื่อแน่ว่าเจ้าพี่เวชยันมิได้มีสันดานทารุณอำมหิตดุจสัตว์ป่าถึงเพียงนั้น จะอย่างไรก็ตามข้าพระบาททัศยุเนี้ยจะยืนอยู่ในระหว่างกลางของบุคคลทั้งสอง ทัศยุประพาสมาด้วยน้ำเสียงที่เน้นหนักแน่นนางหันมาทอดพระเนตรทัศยุด้วยความพึงพอพระทัยและบังเกิดความนิยมเลื่อมใสในจอมายากรเพิ่มขึ้นอีกเป็นอเนก นั่นเป็นดำริที่ชอบแล้วทัศยุเอ๋ยเธอคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นกำแพงกั้นไว้ในระหว่างเวชยานและทุสยานเธอเข้าได้กับทั้งสองฝ่ายและอยู่ในฐานะคนกลางอย่าปล่อยให้เรื่องอนาจใจเกิดขึ้นแก่พี่น้องเป็นอันขาด ใต้ฝ่าพระบาททรงเป็นกังวลอยู่มากนักเหรอในเรื่องนี้ ทัศยุหันมาทูลถามขณะที่จ้องพระพักตร์แน่วแน่นางแย้มโอดบางๆประสานพระหัตถ์ทั้งสองกุมไว้พลางก้มเสียน พี่ห่วงเธอทั้งสามคนนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเวชยานทุศยานหรือทัศยุมิสามารถจะทนฟังข่าวร้ายอันเกิดขึ้นจากคนใดคนหนึ่งในสามคนนี้ได้ทัศยุดังเช่นที่พี่เคยกล่าวแล้วว่าปรารถนาที่จะได้สนทนากับเธอเป็นการส่วนตัวสักครั้งหนึ่งและบัดนี้เวลานั้นก็มาถึงแล้วเธอจะให้โอกาสนั้นแก่พี่หรือไม่ พระเจ้าข้าข้าพระบาทพร้อมแล้วที่จะถวายโอกาสนั้นแก่พระองค์ ยามารตีหมุนไปรอบพระวรกายอย่างระมัดระวังณที่นั้นเปล่าเปลี่ยวคงมีแต่นางกับทัศยุประจันหน้ากันอยู่เพียงสองต่อสองเท่านั้น ตะวันยิ่งส่องแสงแดดจัดด้วยใกล้จะอำลาฟ้าทอรังสีอัมพันสุขปลั่งลงมาอาบทั่วสถานถิ่นอันเป็นที่ยืนระหว่างยามารตีและทัศยุ โจมายากรจ้องทอดเนตรดูนางผู้เป็นยอดเสน่หาของเชษฐาด้วยความฉงนอยู่ครามครันสังเกตเห็นพระพักตร์มีสีระเรื่อด้วยแสงสหัสภานุมาตรและแววเนตรเป็นประกายกล้าหาญเด็ดเดี่ยวก่อไปด้วยความไตร่ตรองรอบคอบนางนิ่งเสมือนจะใช้อาการตรึกนึกอยู่ครู่ใหญ่จึงตรัสแผ่วเบาทว่าชัดเจนขึ้นว่า พี่หนีออกมาจากสถานที่กักกันของพระราชบิดาในครั้งนี้ก็ด้วยประสงค์จะเห็นความเป็นไปทุกสิ่งทุกอย่างด้วยสายตาของตนเองไม่ว่าจะเป็นสภาพของความทุกข์ยากลำเค็ญในชีวิตพเนจรของหญิงสามัญสักคนหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในฐานะมกุฎราชกุมารีหรือสภาพของความทารุณโหดร้ายแห่งสงครามที่จะอุบัติขึ้นส่วนอีกประการหนึ่งที่สำคัญเหนือสิ่งใดก็คือพี่ปรารถนาที่จะช่วยเพื่อนรักของพี่คนหนึ่งให้รอดพ้นจากห้วงทุกข์ทรมานอันเนื่องมาจากพี่เป็นต้นเหตุเพื่อนของพี่คนนั้นก็คือโรหิตาผู้ซึ่งขณะนี้ตกอยู่ในกำมือของสหัสเดชานั่นเอง นางเว้นระยะไปครู่เหมือนหนึ่งจะผ่อนเวลาอ่านหฤทัยทัศยุผู้ซึ่งบัดนี้เงียบงันไปในรับสั่งของนาง และในการนี้ พี่มองไม่เห็นใครจะให้ความร่วมมือกับพี่ได้นอกจากเธอคนเดียวทัศโยฉะนั้นพี่จึงอยากจะขอทราบความในใจของเธอว่าเธอจะยินดีทำงานร่วมกับพี่เพื่อช่วยเหลือโรหิตาอันเป็นหญิงที่จงรักภักดีต่อเธอมิด้อยไปกว่าหญิงอื่นหรือไม่ ใต้ฝ่าพระบาทจะให้ข้าพระบาทปฏิบัติสถานใด เธอกับพี่วางแผนร่วมมือกันนำโลหิตาหนีออกจากราชฐานศิลาวดีและอาณาจักรของฝ่ายนั้นเข้ามาสู่กองทัพสหราชอาณาจักรก่อนหน้าที่สงครามจะถึงการแตกหัก ข้าพระบาทมองไม่เห็นหนทางในการนี้เลยเพราะมืดมนไปหมดขณะนี้สหัสเดชาก็ได้ระแวงแคลงพระทัยในโรหิตาบ้างแล้วและก็ได้เฝ้าดูแลอย่างระมัดระวังอยู่อย่างใกล้ชิดการที่เราจะนำโรหิตาหนีออกมาจากห้องหัตถ์ของสหัสเดชานั้นย่อมไม่เป็นการสะดวกได้เช่นแผนการเป็นแน่ ถึงจะมีอุปสรรคยากเย็นถึงขั้นเอาชีวิตเข้าเสี่ยงเช่นไรเราจะต้องทำเพื่อช่วยชีวิตโลหิตาไว้เธอจะปล่อยให้โลหิตาอยู่ในปากจระเข้ของสหัสเดชาเช่นนั้นเพื่อรอวาระถูกกลืนทั้งเป็นกระนั้นเหรอ ข้าพระบาทก็เฝ้าไตร่ตรองหาหนทางช่วยเหลือนางอยู่ทุกขณะแต่ตันไปหมดทุกด้าน เช่นนั้นมิเป็นไรดอกขอให้เธอปฏิบัติตามพี่เท่านั้น ใต้ฝ่าพระบาทจะเริ่มโดยวิธีใด ก่อนอื่นเธอจงนำพี่ล่อเข้าไปในราชฐานสหัสเดชาเพื่อพบกับโลหิตาให้จงได้แล้วต่อจากนั้นเป็นหน้าที่ของพี่เองที่จะนำนางหนีออกมา ข้าพระบาทนำให้ใต้ฝ่าพระบาทเข้าไปในราชฐานศิลาวดีได้ดังประสงค์แต่นั่นย่อมเป็นการเสี่ยงต่อพระชนชีพอย่างที่สุดและถ้าเจ้าพี่เวชยันต์ทราบความเข้าคงไม่ยอมอภัยให้แก่ข้าพระบาท เหตุใดเธอจึงจะต้องให้เวชยันต์หรือใครอื่นทราบความด้วยเรารู้กันเพียงสองต่อสองและสำหรับชีวิตพี่นั้นเธอมีพักต้องเป็นกังวลดอกพี่ได้เสี่ยงมามากกว่านั้นนักแล้วเหตุไฉนกับการเพียงนี้จะเป็นเรื่องน่าวิตกเธอเป็นเพียงผู้เดียวซึ่งจะนำทางให้พี่เข้าไปพบกับโรหิตาในศิลาวดีได้ถ้าเธอมิสามารถช่วยเหลือในด้านอื่นใดได้ก็ขอให้ช่วยเพียงสิ่งนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นการนำนางเล็ดลอดหนีออกมาจากราชฐานเป็นหน้าที่ของพี่เองโดยมิพักให้เธอต้องเดือดร้อนแต่ถ้าหากเธอมิมีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือโลหิตาก็ขอให้บอกพี่มาตามตรงพี่จะไม่ขอความร่วมมือใดๆจากเธออีกโดยจะมุ่งหน้ากระทำไปเพียงคนเดียวเท่าที่จะสามารถ ในที่สุดทัศยุได้กราบทูลว่า ข้าพระบาทเต็มใจที่จะรับใช้ฉลองพระบาททุกประการแต่ใต้ฝ่าพระบาทจะเริ่มการนี้เมื่อใด สีพระพักของนางแปรมาสู่ความหวังอันแจ่มใสในทันที ขอบใจเธอเหลือเกินทัศยุแม้เธอมิเห็นแก่โลหิตาเลยเธอก็ยังเห็นแก่พี่ผู้วิงวอนต่อเธออยู่บ้างเราจะทำการนี้ก่อนหน้าที่กองทัพเทวราหะทั้งสิ้นจะเข้าประชิดพระนครศิลาวดีขณะนี้พี่จะลักลอบติดไปกับกองทัพของฝ่ายสหราชอาณาจักรและจะปลีกตัวเดินทางล่วงหน้าเข้าสู่ศิลาวดีเมื่อใกล้จะถึงโดยจะมุ่งหน้าไปพบเธอซึ่งจะต้องเป็นฝ่ายรอรับอยู่ก่อนแล้วในศิลาวดีแห่งนั้นข้อสำคัญอยู่ที่ว่าพี่จะพบเธอในศิลาวดีโดยวิธีใด ทัศยุไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งก็นัดแนะให้นางทราบโดยรหัสโดยให้มุ่งไปสู่บ้านของชายเผ่ามิลักขะผู้หนึ่งซึ่งเป็นหน่วยกู้ชาติอยู่ในศิลาวดีและให้แจ้งสัญญาณนัดหมายซึ่งตนได้มอบไว้ให้ต่อจากนั้นชายผู้นั้นจะให้ที่หลบซุ่มซ่อนกายแก่นางและจะนำนางให้ไปพบกับทัศยุได้ดังประสงค์ นางได้ซักซ้อมทบทวนอยู่อีกครู่เดียวก็สามารถเข้าพระทัยได้โดยโจ่งแจ้งทุกกระบวนการพร้อมทั้งดำรัสแก่ทัศยุว่า พี่จะปลอมตัวเป็นพวกกู้ชาติมิลักขะใช้ชื่อว่ารังค้าพร้อมทั้งท่าติดตามทั้งสองขอให้เธอกำหนดชื่อนี้ไว้ให้ดีหากว่าแว่วข่าวรังค้าขอให้ทราบว่าพี่ยามาราตีกำลังไปสู่เธอตามสัญญาณที่เรานัดหมายกันไว้แล้วแต่ขอย้ำเตือนให้เธอใส่ใจไว้อีกครั้งหนึ่งว่าอย่าให้ข่าวนี้ล่วงรู้ไปถึงเวชยันต์หรือบุคคลที่สามเป็นอันขาดชีวิตของพี่ขณะนี้ก็ได้เท่ากับขอฝากไว้กับเธอแล้ว ทัศยุแย้มโอดทอดเนตรดูนางพร้อมทั้งคำนึงอยู่ในหฤทัยว่าเมื่อนางเป็นที่รักแห่งเวชยันต์ผู้เป็นเชษฐาก็ย่อมเป็นที่เคารพบูชาแห่งข้าผู้เป็นอนุชาด้วยและนางก็เป็นผู้ประเสริฐถึงเพียงนี้ควรหรือที่ข้าจะทอดทิ้งปล่อยปละนางเสียอย่างน้อยที่สุดความเกี่ยวดองสัมพันธ์ระหว่างข้าและนางก็ยังโยงเชื่อมอยู่อย่างแน่นสนิทและนางก็เอ็นดูรักใคร่ข้าเสมือนหนึ่งเจ้าพี่เวชยันต์เองเป็นการแน่นอนแล้วข้าจะเฉยเมยต่อนางเสียไม่ได้ นางเองก็สามารถที่จะเข้าพระทัยในรอยแย้มโอดของทัศยุเอื้อมพระหัตถ์มาบีบกรทัศยุแน่นพึมพำกล่าวขอบใจแก่จอมยากรอีกคำรบหนึ่งแล้วจึงรับสั่งถามว่า ท่านติยุคืนนี้พี่ตั้งใจจะลอบลงไปเฝ้าเจ้าพี่สุติยานยังกองทัพกบิลพัสเบื้องล่างซึ่งเห็นอยู่นั้นเธอจะไปกับพี่ด้วยหรือไม่ ทัศยุทอดเนตรลงไปยังสถานที่ตั้งพักชั่วคราวของแสนยากบิลพัสอันเห็นอยู่ลิบๆแล้วทูลตอบโดยเร็วว่า ข้าพระบาทมีความตั้งใจไว้เช่นเดียวกันกับใต้ฝ่าพระบาทหากแต่มิอาจจะไปเฝ้าเจ้าพี่ทุศยันได้ในราตรีนี้โดยเป็นราตรีอันครบรอบวาระซึ่งเจ้าพี่เวชยันจะถึงการวิปริตเพราะจะต้องเฝ้าดูอาการอยู่จนกว่าจะสิ้นราตรีและพระจันทร์ลับฟ้าไปแล้ว นางนึกขึ้นมาได้เบิกเนตรกว้างขึ้นพักถอดสีเผือดลงอ๋อจริงสิพี่นี่ลืมสีอย่างสนิทนี่ตะวันจวนจะลับฟ้าแล้วและอีกไม่นานนักพระจันทร์จะขึ้นขณะนี้เวชยันอยู่ที่ใดเขาจะมีสภาพเช่นไร ในทุกครั้งที่ครบรอบวาระเดือนเพ็ญเจ้าพี่เวชยันย่อมจะรู้ถึงสัญชาตญาณวิปริตแห่งตนดีก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินเธอจะเข้าไปนิทราอยู่ในคูหาหินอันแข็งแรงโดยให้ทหารโจรนำก้อนศิลาใหญ่มาปิดปากคูหาไว้กักขังไม่ให้เธอออกมาได้ในยามที่ตื่นขึ้นด้วยอาการวิกลจริตตราบจนกว่าจะอรุณรุ่งซึ่งสติสัมปชัญญะจะค่อยๆกลับคืนมาเหมือนเดิมป่านนี้เธออาจจะเข้าไปนิทราสงบอยู่ในคูหาแห่งนั้นแล้วข้าพระบาทกำลังจะไปเฝ้าดูเธอเดี๋ยวนี้แล้ว พี่จะไปกับเธอด้วย ยามารตีตรัสมาโดยเร็วด้วยความร้อนพระทัยเสด็จตามทัศยุไปในทันทีนั้นโดยลืมเรื่องอื่นใดเสียหมดสิ้นนอกจากความวิตกกังวลอันมีต่อบุรุษอันเป็นที่รักแห่งนางถ่ายเดียว